สุขสันต์วันเสาร์ตอนบ่ายๆนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาปลูกต้นไม้สายหวานกันก็คือต้นนี้ รู้จักกันไหมเอ่ย นี้ก็เป็น เรียกว่าเป็นที่นิยม ของคนรัก ต้นไม้สายหวานนะคะ
Okay.
ชื่อของเขาก็คือ ริบบิ้นชาลี ก่อนจะปลูกขอรีวิว น้อง ริบบิ้นชาลีสักนิดหนึ่งนะคะ
Okay.
เป็นไม้ใบนะคะที่มีทรงพุ่มกลมแน่น เติบโตเลื้อยคลุมไปตามพื้นดินนะคะเป็นพืชที่มีใบสวยงามอีกชนิดหนึ่ง อันนี้เป็นแบบ ใบเขียวธรรมดา แต่เวลาโดนแดดจัดๆเขาจะออกสีอมม่วงๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมี ใบด่างนะของเรายังไม่มีนะคะใบด่าง มีการขยายพันธุ์ได้รวดเร็วนะคะ เหมาะที่จะ ปลูกเป็นทรงพุ่มห้อยนะแล้วก็แขวนไว้ ก็จะห้อยลงมาดูสวยงามแล้วก็สามารถที่จะ ตัดแต่งทรงได้ตามต้องการนะคะ
Okay.
ริบบิ้นชาลีนี่มีลักษณะต้นอวบน้ำที่มีอายุอยู่ได้นานหลายปีก็เป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุหลายปีนะ สามารถแตกกิ่งก้านเลื้อยไปได้ไกลประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรเลยทีเดียว ใบก็จะมีลักษณะเป็นรูป ไข่นะคะขนาดเล็ก มีสีเขียวเนี่ย ปลูกแดดจัดๆเนี่ยก็จะมีเขียวอมม่วงแล้วก็มีใบด่างน้องริบบิ้นชาลีนี่ก็สามารถขยายพันธุ์ได้โดยการปักชำกิ่งนะขยายพันธุ์ได้ค่อนข้างง่ายนะคะ โดยใช้ดิน ก็เป็นสูตรพรีเมียมหน่อยก็จะใช้พีทมอส ผสมกับ หินภูเขาไฟ แล้วก็มูลไส้เดือนนะคะในสัดส่วนเท่าๆกันหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง
Okay.
หรือว่าถ้าจะประหยัดลงอีกหน่อยก็เป็นดินร่วนผสมขุยมะพร้าวผสมทรายหยาบ สัดส่วนเท่าๆกัน นะคะก็จะประหยัดลงได้อีกหน่อยนะคะ
Okay.
โอเคนี่ก็เป็น อีกหนึ่งไม้สายหวานที่ สวยหวานน่ารักนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะมา ปลูกก่อนนะอันนี้เพิ่งไปตำมานะของถึงเมื่อวานสดๆร้อนๆนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะมาเปลี่ยนดิน ปลูกลงกระถางใบใหม่ แล้วก็ดูแลฟูมฟักจนเขาสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้นะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนกระถางต้นไม้ทุกครั้งก็ต้องงดน้ำ อย่างน้อย สามถึงห้า วันนะคะ ให้ดินแห้งก่อนนะ เพื่อป้องกัน รากจะไปเกาะกับดินนะ ถ้าดินชื้นเนี่ยอาจจะเสียหาย หรือว่าต้นไม้อย่างไม้อวบอะไรพวกเนี้ย ระหว่างขนส่ง มาถึงมือเราเนี่ยอาจจะเกิดการเน่าก็ได้นะคะ เราก็จะงดน้ำไว้เซฟๆหน่อย อ่ะอันดับแรกเราก็จะมา เอาน้องออกจากกระถางนี้ก่อนนะคะ อันนี้พุ่มน้อยๆเป็นไม้ที่ มีความสวยหวานนะคะ เดี๋ยวราคาค่างวดนี่ก็ไม่เบานะคุณผู้ชม พุ่มน้อยๆนี่ก็หลายสิบบาทนะคะ ถ้าเป็นพุ่มขนาดกลางๆขึ้นไปหน่อยก็หลักหลายร้อย เป็นพันพันกว่าก็มีนะคะ แล้วแต่ความสวยงามและทรงพุ่ม แต่ถ้าเป็น พันใบด่างก็จะมีราคาที่แพงขึ้นไปอีกนะ อันนี้เราก็จะปลูกรวมกันใส่กระถางเป็นหนึ่งเดียวก่อนนะคะ ให้เขาได้โตเต็มที่ก่อน แล้วเราค่อยขยายพันธุ์แยกเป็นกระถางเล็กๆแบบนี้อีกรอบหนึ่ง
Okay.
โอเค แล้วก็จะมา เอาน้องออกจากกระถางนี่กระถางมีรูแล้วก็จะใช้ไม้หรือใช้นิ้วเนี่ยดันนะคะออกมา ดินก็จะเป็นดินร่วนเนี่ยค่ะผสมขุยมะพร้าวนะคะ ก็น้องจะมีความบอบบางนะคะ แล้วก็ด้วยความระมัดระวังนิดนึง แต่ว่าเนี่ยสายพันธุ์นี้จะเป็นสายพันธุ์ธรรมดานี่จะ โตเร็วกว่าสายพันธุ์ใบด่างนะเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะคะ ด้วยความที่เป็นใบด่างเนาะคลอโรฟิลอะไรเงี้ยเขาก็จะน้อยกว่านะคะ ก็จะโตช้ากว่าพวกนี้ โอเค เมื่อแยกน้องออกมาแล้วเราก็มาพิจารณา
ว่ามีมาลงแมลงอะไรอีกมาไหมนะคะ อ่า เนี่ย ค่อยๆแกะดินออกอย่างระมัดระวัง เดี๋ยวรากจะขาดนะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางหกนิ้วนะคะ ใช้แผ่นปิดรองก้นกระถาง กันดินไหลนะ แล้วก็ใส่ หินกรวด หรือจะเป็นถ่านทุบก็ได้นะคะ หรือจะเป็นกาบมะพร้าวสับก็ได้ รองก้นกระถางเพื่อการระบายน้ำที่ดี หลังจากนั้นเราก็มาดูที่ดินนี่อย่างที่บอกไปแล้วได้หลายสูตรนะ แต่ว่าคอนเซ็ปต์ก็คือต้องเป็นดินที่ระบายน้ำได้ดีนะคะ มีความโปร่งพอสมควรนะ อันนี้เราก็จะใช้ดินที่เรามีแล้วคือดินแคคตัสนะคะ จะค่อนข้างพรีเมียมนิดนึง เราจะเลี้ยงให้เขาโตเร็วๆ แล้วก็จะได้ขยายพันธุ์ไปได้อีกนะคะ
Okay.
ก็จะเป็นดินแคคตัสจำได้ไหมคะ ไปรื้อดูนะ คลิปเก่าที่เคยแชร์ไว้ สูตรดินแคคตัสไม้อวบสุดล่าสุดพัฒนาแล้วของเรานะคะ ก็เอาสูตรนั่นแหละมาปรับ ก็คือจะทำให้ดินมีความโปร่งมากขึ้น แล้วก็จะลดสัดส่วนของดินร่วนน่ะ ดินหมักใบก้ามปูน่ะ จากหนึ่งส่วนลดเหลือครึ่งส่วนนะคะ แล้วก็ไปเพิ่มในส่วนของทรายหยาบนะคะ เพิ่มขึ้นมา กับหินภูเขาไฟ สัดส่วนเท่าๆกัน สอง อันนี้นะรวมกันเป็นครึ่งส่วนนะคะ ก็คือครึ่งกระป๋องที่เราเคยผสมนั้นนะคะ ก็จะได้เป็น
Okay.
ดินที่มีความโปร่งมากขึ้นสำหรับที่จะมาเลี้ยงน้อง ริบบิ้นชาลีครั้งแรกที่เราจะเลี้ยงริบบิ้นชาลีเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ แต่ว่าคนที่เขาเลี้ยงมาแล้วเขาก็แชร์มาว่าค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะ แต่ถ้าเลี้ยงดีเกินไปนี่ก็ อาจเน่าตายได้นะคะ คือเขาต้องการดินที่ระบายน้ำได้ดีนะ ไม่อุ้มน้ำไม่แฉะเพราะว่าจะเกิดรากเน่าได้ แล้วก็อย่ารดน้ำบ่อยนะคะ สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งแล้วแต่สภาพอากาศนะ ถ้าอากาศแห้ง ก็อาจจะรด สามสี่ วันลดครั้งหนึ่ง ดูตามสภาพอากาศเป็นหลัก ถ้าหน้าฝนเนี่ยอาจจะ สัปดาห์ละครั้งหรือห่างออกไป
อ่า เป็นครั้งแรกนะคะ จะรอดหรือจะร่วงก็ <laughs> คนเราก็จะมีครั้งแรกทั้งนั้นเนาะ เพียงแต่เราก็ศึกษานิดหนึ่งนะ เราจะปลูกจะเลี้ยงต้นอะไรจะได้ไม่สูญเปล่านะคะ จะได้ไม่ แล้วอันนี้เราก็ไปตำไปซื้อมานะคุณผู้ชม <laughs> ต้นไม้นี่ต้องซื้อนะ ไหนที่เราไม่มี
ตัวใหญ่ใจปลาซิว กลัวเสียงพลุเสียงประทัด โอเค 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 โอเคลูก เขาหยุดละ เดี๋ยวเขาหยุดละ โอเค ได้มามี work bit โอเค
Okay.
ชอบไม้สายหวานนั่นก็ ลองไปหามาปลูกดูนะคะ เลี้ยงเป็นพุ่มใหญ่ๆ แล้วก็ จะวางไว้ก็ได้นะ หรือจะทำเป็นกระถางแบบแขวน ก็จะสวยงาม ดูแปลกตาไปแบบหนึ่งนะคะ
ดูคลิปจบแล้ว ถ้าชอบหรือโดนใจ อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วค่อยกลับมาเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย